ฉันอยากจะคุยกับนายหน่อย2 ต่อ 2ได้ยิ่งดี
หา ไว้คุยหลังจากนั้นก็ได้นี่
ให้ตายสินายนี่มันไม่เข้าใจหัวอกสาวน้อยเลยนะ
ก็เธอน่ะไม่อยากให้คนอื่นเห็นตอนที่จูบกันต่อหน้าพวกเรายังไงล่ะ อุระระจังออกไปรอข้างนอกกันเถอะ
นักรบเขาไม่รู้จักคำว่ายั้งมือหรอกนะเนอะอิการาชิ เยอะ ออร่าความแค้นสุดยอดเลยฮะ
เออ
คือว่านะยามาดะคือว่าฉันนะ ฉันทำข้าวกล่องมาให้นายนะ
ที่จริงฉันก็ทำมาเหมือนกันน่ะ
เดี๋ยวเถอะหมายความว่ายังไงยะยามาดะน่ะเขาจะกินข้าวกล่องของฉันต่างหากล่ะ
หาว่าไงนะยังไงก็ต้องของฉันสิ
นี่ยามาดะ
จะกินข้าวกล่องของใคร
ไม่กินทั้งนั้นน่ะ
นี่จ้ะยามาดะอาม
อ้าวนี่ยามาดะนี่ก็น่ากินนะ
เดี๋ยวเถอะมิยามุระนายอย่ามาแย่งกันได้ไหม
เธอนั่นแหละยามาดะเขาอยากให้ฉันป้อนก่อนต่างหาก
พวกแกน่ะพอได้แล้ว
เดี๋ยวก่อน
แบบนี้ที่ว่ามัน
นี่โอดากิริ
แบบนี้นี่เองพลังมันใช้กับยามาดะไม่ได้ผล ถึงเป็นเพราะตกอยู่ใต้อำนาจพลังตกหลุมรักก็จริง แต่มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะไปชอบนาย ไหนจะไม่เป็นอันเรียนและห่างหายไปจากงานของสภานักเรียนอีก มันเป็นเพราะอยากเจอนายนะรู้มะ แต่พอเจอสมใจเท่านั้นแหละดันเห็นนายจูบกับคุณชิราอิชิ
จะเอายังไงดีละทีเนี้ย ถ้าอย่างนั้น ถึงจะผิดกับชิราอิชิก็เถอะ
โทษจะ
พอแค่นั้นล่ะ
นี่ชิระฉันหมายถึงยามาดะ
หา นี่เธอจะออกมาทำไมกันน่ะ
เดี๋ยว
ก็จะทำแบบนี้ไง
เอ๋
พวกเราสองคน กำลังคบกันอยู่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนซูเปอร์กี้
เรื่องมันก็น่ายินดีอยู่หรอกนะ
แต่ไอเรื่องนี้นะมันยังไงกันยะ
คือว่าไงดีล่ะ
แต่ว่าหนูน่ะหลงรักรุ่นพี่เขาแล้วนะสิคะ
ชิราอิชิ เธอจะได้เป็นเลขา
งั้นเหรอ
นี่ชิราอิชิ พอได้เห็นใบหน้าแบบนั้นเข้า จะให้ยอมรับได้ไงล่ะ
นี่นายอย่าบอกนะว่า
ก็เออสิ ก็ฉันชอบชิราอิชิเขาไงล่ะ นี่มัน ขอโทษ
ยามาดะคุง ฉันคือคนที่ได้จูบนายคนแรกนะ เพราะงั้นจากนี้ก็ด้วย ฉันอยากเป็นคนแรกที่ได้จูบนายอีกครั้ง
ช่วยคบกับฉันด้วย
ฉันน่ะ มีคนที่ชอบอยู่แล้วล่ะ
ใครกันวะ คนที่เย็นนั่นชอบอยู่มันเป็นใครกัน
เอ๊ะ ไม่ใช่ว่ากำลังหดหู่ที่ถูกปฏิเสธอยู่เหรอ
แล้วใครหน้าไหนมันบอกว่าถูกปฏิเสธแค่นี้แล้วจะยอมแพ้กันล่ะฮะ
เอาสิ
หืม
ไม่ใช่อย่างนั้นชิไรชิ มันมีเหตุผลอยู่ คือว่า
ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันอยู่แล้วนี่
ชิไรชิ คือว่านะ ที่จริงฉันมีเรื่องที่ต้องบอกเธอให้รู้
ก็บอกไปแล้วไง ว่าฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้ว แล้วทำไม ฉันถึงยังรู้สึกแบบนี้อยู่อีก ยามาดะคุง นายเป็นใคร กันแน่
นายเน่ะไม่ใช่ว่าควรจะต้องห่วงเรื่องของตัวเองมากกว่าเหรอ
ฮะ
ยังไงซะตัวนายเองในสายตาของชิราอิชิเน่ะหลังจากถูกหักอกมาไม่ทันไรก็ดันมาเห็นว่าจูบกับผู้หญิงอื่นแบบนี้ซะแล้วป่านนี้เจ้าตัวคงมองว่านายเป็นพวกผู้ชายเจ้าชู้คบผู้หญิงไม่เลือกหน้าแล้วล่ะมั้ง
ลืมไปสนิทเลยอะ
ลองต่อรองแบบนี้ดูเป็นไง
นี่มันอะไรกันน่ะ จะว่าไปแล้ว ฉันอาจจะอยากเดินไปในทางเดียวกับยามาดะ แล้วก็รักษาสิ่งที่เขามีให้มากที่สุด แต่ว่า ไม่ว่าฉันจะพยายามดึงเขากลับมาแค่ไหน หมอนั่นก็เอาแต่มองหาคุณชิราอิชิอยู่ดี แม้จะให้ประธานช่วยใช้อำนาจของเขา ก็เข้าไปแทรกทั้งสองคนไม่ได้อยู่ดี ถ้างั้นฉันจะไม่ขัดขวางพวกเขา แค่ยิ้มไปกับเขาก็พอ
มันอิจฉารู้ไหม อิจฉาทุกที